ไข่ดาว
เร็วเฟิร์นรออยู่นะ
แค่นี้แหละ
โอ้ยอะไรแทงวะ
เขียว
อะไรแทงวะ
โอ้ยอะไรแทงวะ
นี่จะมีความสุขแล้วตอบลูก
ไม่เหมือนกัน
เอา
ขอสีฟ้าได้ไหม
ไม่รอก่อน
ใช่เดียวสาธุทำไม
คนแบบ
กินได้ป่ะ
เอาให้เขาครับ
พวกเรามาฆาตกรรม Care Bear กันไม่กินได้มันเป็นช็อกโกแลต
ในนี้มันกินได้หมดนะ
อ๋อ
แม้กระทั่งหมูกระดาษ
ช้อน
ไอ้กระดาษกินได้
อย่าลืมเก็บช้อนด้วยนะคะ
อุ้ย
ขอทำร้ายทำร้ายน้องหัวขาด
ทำร้ายน้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อะไรน้องคุณปะ
ก็อยากทำร้ายน้องเขานะ
คุณโคตรอดทนละแล้วก็
สลับกับเอยเอา
มันก็คือลง
มันเปื้อนนิดนึงเป็นไร
ไม่เป็นไร
ขอสีเขียวหน่อยนะ
คนเลียว
คนหยิบมาเลย
อุ้ยไม่กล้ากินน่ะ
ฆาตกรรม Care Bear เอาสาร Care Bear
ขนาดนั้น
เอาสาร Care Bear
ไม่อะมันตายคนเดียวขอให้ไม่ได้สีดำ
เดี๋ยว
อย่าลืมเหลือให้ตัวเองด้วยนะคน
Care Bear น่ารัก
โอ้ my god
ตาแก
เดี๋ยว unlimited กิน unlimited
ช้อนด้วยนะคะเอาคนจะขอ
วันนี้ผมจะมากินของน้องนะคะ
芬芬生日快乐！
มาถ่ายรูปกัน